สวัสดีค่ะ ชีวิตติดครัววันนี้ขอเสนอเมนูพะโล้แห้งค่ะ วันนี้เจ๊ขอแจกสูตรเมนูโปรดอีกเมนูหนึ่งของบ้านเจ๊กันสักหน่อย ที่บอกเลยว่าหวานหวานเค็มเค็มหอมเครื่องพะโล้หมูสามชั้นนุ่มๆคือดีมาก ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคือเลิศไปค่ะ เข้าครัวไปเตรียมวัตถุดิบให้พร้อมตามนี้เราเริ่มลงมือทำตามกันได้เลย เริ่มที่ขั้นตอนแรกใส่กระเทียม พริกไทยป่น รากผักชีนำมาโขลกได้เลยค่ะ โขลกส่วนผสมเนี่ยให้แหลกเข้ากันดีเลย เมื่อแหลกได้ที่แล้วเนี่ยนำไปพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปตั้งกระทะเทน้ำมันลงไป รอให้น้ำมันเริ่มร้อนดีค่ะ ใส่เต้าหู้เหลืองลงไปทอดได้เลย ค่อยๆทอดให้สุกเหลืองกรอบดีนะคะ เมื่อทอดกลับไปกลับมาจนสุกดีแล้วนำขึ้นมาพักไว้สะเด็ดน้ำมันได้เลย ต่อไปตั้งหม้อเทน้ำมันลงไป ตามด้วยส่วนผสมที่โขลกไว้ค่ะ ค่อยๆผัดให้ส่งกลิ่นหอมฉุยนะคะ เมื่อผัดไปเรื่อยๆจนเข้ากันดีแล้ว ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บ น้ำเปล่าเล็กน้อย และผัดต่อให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันได้เลยค่ะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าน้ำตาลปี๊บของเราจะละลายดีเลย เมื่อน้ำตาลปี๊บละลายเข้าส่วนผสมอื่นๆแล้วเนี่ยใส่หมูสามชั้นลงไปได้เลยค่ะ ตามด้วยเต้าหู้ที่เราทอดไว้ค่ะ อบเชยโป๊ยกั๊ก เมื่อใส่ส่วนผสมทั้งหมดครบแล้วผัดส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันได้เลย ผัดคลุกเคล้าไปเรื่อยๆจนเข้ากันดี เมื่อส่วนผสมเริ่มเข้ากันแล้ว เทน้ำเปล่าลงไป ตามด้วยซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วขาว และคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่อยๆคนจนส่วนผสมทั้งหมดนะคะ เข้ากันเลย จากนั้นก็คนต่อไปเรื่อยๆให้น้ำงวดค่ะ เอาให้น้ำพะโล้ของเราเนี่ยเหนียวเข้ากันดีเลยนะคะ กับตัวหมูสามชั้นของเรา เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว ยกลงนำไปเตรียมจัดเสิร์ฟได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูพะโล้แห้ง เมนูง่ายๆที่ทำได้แบบไม่ยากเลยล่ะ ไหนจะมีหมูสามชั้นนุ่มๆหวานๆเค็มๆของพะโล้ด้วยยิ่งดีงามมากค่ะ ใครที่ไม่รู้จะทำเมนูอะไรทานวันนี้เจ๊ขอบอกเลยนะว่าต้องจัดเลยค่ะ อย่าลืมเอาสูตรเจ๊ไปทำตามกันนะ
ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว ไอ จี TikTok ติดคุกกิ้ง และกด subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ